คลิปนี้พาไปดูการต่อสู้ระหว่างงูกับพังพอนนะครับ โอ้ย คู่รักคู่แค้นแสนอาฆาตกันนะครับ ดูครับ โอ้ ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับ นี่ สู้กันจนเลือดตกยางออกนะครับ ไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครยอมแพ้ ไม่มีการประกาศหยุดยิง ไม่เหมือนไทยกับเขมรนะครับ ดูครับ โอ้ย ดูครับ พังพอนก็ไม่ยอม งูก็ไม่ยอมนะครับ เอา ดูครับ เอา พังพอนกัดปาก เอา โอ้ กัดปากแล้วตวัด โอ้ย ดูครับ นี่แหละครับ การต่อสู้ที่แท้จริงนะครับ ดูครับ เจอกันเมื่อไหร่นี่ กัดกันเมื่อนั้นนะครับ ไม่มีใครยอมใครนะครับ งูกับพังพอนนะครับ งูก็ไม่กลัวพังพอน พังพอนก็ไม่กลัวงูนะครับ ไม่มีการประกาศการหยุดยิงด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ แม่ ดู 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 พังพอนตั้งหลัก เอา งูจะฉก งูโดนพังพอนกัดจนงงแล้วครับ จะฉกผิดฉกถูก พังพอน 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 พังพอนกัดปาก โอ้ย เอาแล้วนี่ครับ การต่อสู้ระหว่างคู่อาฆาต คู่แค้นแสนอำมหิตครับ สองตัวนี้